รูขุมขนกว้างมาก แล้วไหนจะริ้วรอยสามสิบไม่คิดว่าจะมีริ้วรอยอีก รบกวนพี่ลิตาหาวิธีแก้ไขโดย เอาแบบขั้นตอนไม่เยอะ ไม่เจ็บตัวแล้วสวยด้วย ฉีดฟิลเลอร์ไปเยอะเท่าไหร่ ก็ยังคงมีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆมากวนใจเสมอ มีอะไรที่ดีกว่าฟิลเลอร์อีกเหรอคะ
มันก็พอมีค่ะ สี่ขั้นตอนปัญหาทุกอย่างที่คุณลิตาพูดมา
ค่ะ
จบที่เครื่องนี้ค่ะ บางท่านเนี่ยก็คือหลีกเลี่ยงอ่ะหรือกลัวเข็ม
อืมอืมอืม
ทีนี้ตัวนี้ก็เป็นทางเลือกหนึ่ง
อีกทางเลือก
เราไม่ต้องมีสิ่งแปลกปลอมอะไรเข้าร่างกาย
อุ้ย เอ้าแม่ ฮัลโหลแม่ว่าไง ฮะมีปัญหาร่องแก้มเหรอแม่อุ้ยแต่งหน้าแล้วก็เป็นเห็นรูขุมขนอย่างเงี้ยเหรอแล้วก็ยังมีความหย่อนคล้อยตามอายุปัญหาใหญ่มากแม่เดินไปไหนใครก็เห็นมาถ้าอย่างเงี้ยแล้วอย่างงี้แม่ทำไงอ่ะ เอ้า เดี๋ยวฟิลเลอร์ก็ไม่ช่วยหรอแม่เดี๋ยวหนูหาทางช่วยแม่เองแม่รอแป๊บเดียวเท่านั้นโอเคนะจ๊ะ ทำไมเป็นร่องเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่น โอ๊ะ มีข้อความมาจากน้องลินเพิ่งผ่านวันเกิดครบรอบสามสิบปีที่ผ่านมาทำงานหนักมากไม่มีเวลาดูแลตัวเองเลยรูขุมขนกว้างมากแล้วไหนจะริ้วรอยสามสิบไม่คิดว่าจะมีริ้วรอยอีก รบกวนพี่ลิตาหาวิธีแก้ไขโดยเอาแบบขั้นตอนไม่เยอะไม่เจ็บตัวแล้วสวยด้วยสวยด้วยปลอดภัยด้วยก็ต้องคุณหมอกระตาสิจ๊ะรออะไรรีบไปสิโถ ว้ายหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณลิตา
คือตอนนี้มีเรื่องราวอยู่สองเคสด้วยกันนะคะเริ่มตั้งแต่น้องของลิตาก่อนเลยอายุสามสิบปีแต่ว่าพอแต่งหน้าขึ้นมาโอ้โหตกใจรูขุมขนก็กว้างริ้วรอยตามวัยก็เริ่มมาแต่ก็ไม่อยากจะทำอะไรให้ตัวเองเจ็บตัวก็เลยอยากจะถามหมอว่ามีวิธีอื่นไหมดูแลง่ายๆขั้นตอนแบบไม่เยอะมากและไม่ต้องเจ็บตัวยังไม่พอค่ะนี่เคสแรกเคสที่สองเนี่ยคือแม่แม่ของลิตาด้วยความที่อายุเยอะแล้วก็เริ่มมีร่องแก้มร่องน้ำหมากริ้วรอยตามวัยวิธีการแก้ของแม่แม่ก็คือเขาไปฉีดฟิลเลอร์แต่ประเด็นคือฉีดฟิลเลอร์ไปเยอะเท่าไหร่ก็ยังคงมีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆมากวนใจเสมอเพราะฉะนั้นก็เลยอยากรู้ว่าจะต้องทำยังไงดีกับสิ่งที่เกิดขึ้นคะ
ค่ะ วิธีที่แม่ๆว่ามาเนี่ยมันก็ใช่บ้างแต่ว่ามันก็ไม่ทั้งหมด
อืม
มันก็มีวิธีอื่น
หืม มีอะไรที่ดีกว่าฟิลเลอร์อีกเหรอคะ
มันก็พอมีค่ะ
อุ้ย
สี่ขั้นตอน
สี่ขั้นตอน
Fotona โฟร์ ดี
ง่ายๆไม่เจ็บตัว
ใช่ ไม่เจ็บ
ไปเลยค่ะคุณหมอรออะไรไปค่ะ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 
มีค่ะมีค่ะ
ไม่มีอะค่ะ
ถ้าร่องแก้มไม่มี
ไม่ไม่มีค่ะ
เหมือนก็ใช้พวกเซรั่ม ที่มันกระชับรูขุมขนอะไรอย่างเงี้ย
ก็เน้นการบำรุงอะค่ะ ใช่ มาร์กเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฉีดโบท็อกอะไรก็ว่าไปให้มันกระชับรูขุมขนอะ
อืม
ตอนนี้ใช้เป็นว่านหางจระเข้อะค่ะ ไม่แน่ว่าช่วยได้ไหมค่ะ
ก็คงสนใจอะค่ะ แต่ก็คงต้องดูก่อน
ใช่สนใจค่ะ ค่ะ ก็สนใจค่ะ
ไม่ค่อยเท่าไหร่อะค่ะเพราะว่าอายุไม่ได้เยอะขนาดนั้นก็เลยไม่ได้จะใส่
ปัญหาทุกอย่างที่คุณลิตาพูดมา
ค่ะ
จบที่เครื่องนี้ค่ะ
อุ้ย พูดจริงเหรอคะ ปัญหาเยอะมากเลยนะคะคุณหมอ เครื่องเดียวได้หมดเลยเหรอคะ
อันนี้คือเครื่อง Fotona Laser นะคะ ซึ่งเขามีโหมด
ค่ะ
โฟร์ ดี
เจ้า Fotona โฟร์ ดี เนี่ยช่วยเรื่องอะไรบ้างคะคุณหมอ
ค่ะ ก็คือหนึ่งเลยก็คือช่วยเรื่องยกกระชับนะคะ ยกจากด้านในมาสู่ด้านนอกเลย
ค่ะ
แล้วก็ช่วยเรื่องของรูขุมขน
อืม
สีผิวที่ไม่สม่ำเสมอช่วยปรับให้เรียบเนียนขึ้น หรืออย่างบางท่านเนี่ยก็คือหลีกเลี่ยงอ่ะหรือกลัวเข็ม
อืมอืมอืม
ทีนี้ตัวนี้ก็เป็นทางเลือกหนึ่ง
อีกทางเลือก
เราไม่ต้องมีสิ่งแปลกปลอมอะไรเข้าร่างกาย เราใช้พลังงานของแสงเลเซอร์เนี่ยกระตุ้นให้ร่างกายเราเนี่ยผลิตคอลลาเจนใหม่ออกมา
อืม อืม แล้วสี่ step ที่บอกว่าจะต้องทำเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะคุณหมอ
สี่ step ที่จะต้องทำนะคะ ก็คือ step แรกเนี่ยอันนี้คือเราจะยิงเป็นเออร์เบียมเลเซอร์ออกมาจากกระพุ้งแก้ม
อืม
เราก็จะเน้นตรงร่องแก้มด้านใน
ค่ะ
พอเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะต่อด้วย step ที่สองกับสาม
ค่ะ
ซึ่งสองกับสามเนี่ยจะเป็น step ที่สบาย คือไม่เจ็บ ไม่มีแผลหลังทำเลย ไม่มีรอยถลอก
ค่ะ
พวกเม็ดสีเล็กๆเนี่ยก็จะหลุดไปจางลงอีก
อืม
step หนึ่งเขาเรียก piano mode เหมือนเล่นเปียโนอย่างนั้นนะคะ
ค่ะ
ก็คือตัวนี้จะช่วยทำให้ผิวหน้าเนี่ย tight ขึ้น คือกระชับขึ้น
กระชับขึ้น
ใช่ แล้วก็มาจบที่ตัวสุดท้ายนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นจุดเด่นเลยก็คือเหมือนกับว่าเขาผลัดผิวโดยที่หน้าเนี่ยไม่ ไม่ได้มีแผลชัดเจน คือแค่ออกเป็นขุยเล็กๆขุยเล็กๆเบาๆ
อืม ก็คือแปลว่าไม่เจ็บ สามารถเดินเข้ามาทำได้แล้วก็ออกกลับไปใช้ชีวิตปกติได้เลย ภายในครั้งเดียวได้สี่ขั้นตอน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วแบบนี้ถ้าลิตาอยากจะทำอะคุณหมอลิตาต้องเตรียมตัวยังไงบ้างก่อนจะเข้ามาคะ
แสงเลเซอร์ทุกอย่างนะคะ ก่อนยิงเนี่ย
อืม
คนไข้ก็ไม่ควรที่จะโดนแดดจัดมา
อืม แล้วอย่างคนที่เป็นร้อนในอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณหมอสามารถที่จะทำได้ไหมคะ
ก็ต้องหลีกเลี่ยงก่อนค่ะ แล้วก็กรณีอย่างคนไข้บางคนเนี่ยอาจจะเป็นโรคติดต่อบางอย่าง เช่นโรคเริม โรคอะไรที่แบบบางทีมันเป็นแผลมุมปาก
อืม
เป็นแผลที่ปากแบบนี้
อืม
ก็คือรอให้หายก่อน
อืม ถ้าอย่างนั้นลิตาขอถามแทนแม่ๆก็แล้วกัน
อืม
ถ้าสมมติว่าเพิ่งไปฉีดฟิลเลอร์กับโบท็อกซ์มา ถ้าจะมาทำ Fotona เนี่ย ต้องเว้นระยะไหมคะ
ก็ควรจะเว้นนะคะ ประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์
อืม แล้วถ้าหลังจากทำเสร็จอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอ มีอะไรจะต้องหลีกเลี่ยง มีข้อแนะนำอะไรในการปฏิบัติตัวไหมคะ
ค่ะ ถ้าเกิดเราทำครบทั้งสี่ step เนี่ย step สุดท้ายเนี่ยมันมีการผลัดผิว เราก็ควรจะเน้นพวกครีมบำรุง
อืม
ช่วงเวลาที่ผิวหนังเราเนี่ยสังเคราะห์สร้างคอลลาเจนใหม่ๆขึ้นมาเนี่ย ก็คือควรที่จะหลีกเลี่ยงแสงแดดซึ่งช่วงนี้ก็คือหลีกเลี่ยงพวกการแต่งหน้าการอะไรก็คือเหมือนกับแค่วันแรกเท่านั้นเอง
หลีกเลี่ยงอยู่แล้ว อืม
หลังจากนั้นก็ทำได้ตามปกติ
อืม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือมีทั้งหมด สี่ step ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเลือกได้ ถ้าเรามีกิจวัตรที่จะต้องใช้งานไม่อยากให้หน้าลอก เราจะทำแค่ หนึ่งถึงสาม ก็ได้ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะพิเศษมาก เพราะว่าเดี๋ยวคุณหมอกระตาของเราเนี่ยจะลงมือปฏิบัติจริง แล้วเดี๋ยวจะได้เห็นจริงๆว่า สี่ ขั้นตอนมีอะไรบ้าง ง่ายสะดวกชิลอย่างที่คุณหมอบอกหรือเปล่า ไปติดตามชมกันเลยค่ะ วันนี้ได้เรียนรู้วิวัฒนาการอีกหนึ่งอย่างที่จะช่วยให้คุณเนี่ยสามารถที่จะยกกระชับหน้าของคุณไม่ว่าจะเป็นร่องแก้มริ้วรอยต่างๆก็สามารถที่จะดีขึ้นได้แบบไม่ต้องเจ็บตัวเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะเชื่อแม่ก็อย่าลืม
แคร์หมอค่ะ
ถูกต้องค่ะสวย up level ยังไงท้ายที่สุดก็ต้องปลอดภัยด้วยง่ายๆแค่เดินเข้ามาที่โรงพยาบาลนครธนแล้วก็มาปรึกษากับคุณหมอกตาแบบนี้รับประกันว่าสวยครบจบแบบปลอดภัยวันนี้ขอบคุณคุณหมอกตามากๆค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลแม่ ไปหาข้อมูลมาให้แล้วรับประกันว่าแม่ต้องไม่ผิดหวังเลยจ้ะที่แม่บอกหนูมาใช่ไหมเมื่อเช้าว่าแม่เนี่ยมีปัญหาร่องแก้มมีร่องน้ำหมากมันเริ่มหย่อนคล้อยแล้วผิวพรรณก็ไม่ดีสีก็ไม่สม่ำเสมอไอ้ร่องรอยเล็กๆที่แม่เติมฟิลเลอร์อะไรก็ยังเป็นอยู่เนี่ยสิ่งเดียวที่จะช่วยแม่ได้ก็คือให้แม่นะจ๊ะมาทำเลเซอร์ที่ชื่อว่า Fotona โฟร์ ดี ตัวเดียวจบแม่เขามีแค่สี่ขั้นตอนสามารถเดินเข้ามาทำได้เลยและออกไปใช้ชีวิตปกติได้แบบไม่ต้องเจ็บตัวโอเคจ้ารีบมานะจ๊ะ Fotona โฟร์ ดี นะแม่นะ นี่แหละโรงพยาบาลนครธนเออมาเลยมาเลย